ชื่อไหมครับว่าคุณตันประสบความสำเร็จหมื่นล้านไม่ใช่เพราะขายชาเขียวเอาแล้วคุณตันทำธุรกิจอะไรวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ คุณเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วก่อนที่คุณตันจะทำชาเขียวเนี่ยคุณตันทำธุรกิจมาหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขายหนังสือครับคือเปิดร้านหนังสือร้านอาหารมาก่อนแล้วก็มีทั้งอสังหาด้วยพูดง่ายๆคือทำธุรกิจที่หลากหลายนั่นแหละครับแต่ว่า keyword สำคัญหัวใจสำคัญที่สุดคือสิ่งที่คุณตันฝากไว้ตอนที่ผมไปสัมภาษณ์คุณตันครับเป็นข้อคิดแล้วก็บทเรียนให้กับคนที่อยากพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากทำธุรกิจเลยก็คืออย่ารักในธุรกิจของตัวเองมากจนเกินไปเอ๊ะมันคืออะไรคุณตันบอกว่าธุรกิจนะครับก็เหมือนกับต้นไม้ครับมันมีช่วงที่เป็นต้นไม้กำลังโตมีต้นไม้ที่โตเต็มวัยแล้วก็มีต้นไม้ที่ร่วงโรยคนที่รักธุรกิจของตัวเองมากเกินไปก็จะมองเรื่องนี้ไม่ออกไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าคิดว่ามันเคยทำให้เราประสบความสำเร็จมาถึงจุดนี้ก็คงจะพาเราไปไกลกว่านี้ได้แต่ที่จริงแล้วถ้าคุณมองเหมือนเป็นรถยนต์คันหนึ่งครับถ้าคุณเดินทางไกลรถคันนี้ก็อาจจะมาส่งคุณได้แค่ที่หนึ่งดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องคิดแล้วก็ต่อยอดที่สำคัญต้องรู้ตัวว่ารถยนต์คันเดิมมาส่งคุณได้ถึงแค่ไหนอย่างเช่นคุณตันยกตัวอย่างถึงธุรกิจหนังสือของคุณตันนะครับเป็นธุรกิจที่ดีครับคุณตันบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยก็รู้สึกว่าลงทุนลงแรงแค่สิบแต่ว่าได้ผลลัพธ์กลับมาหนึ่งร้อยอ่ะรู้สึก happy แต่ว่าพอทำไปทำมาก็เริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยมันต้องลงทุนลงแรงเยอะขึ้นอ่ะสามสิบ สี่สิบแต่ว่าได้ผลลัพธ์กลับมาแค่ห้าสิบเองซึ่งตรงนี้แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้คุณตันรีบที่จะเลิกแล้วก็รีบที่จะเริ่มใหม่ผมว่าอันนี้สำคัญมากๆในมุมของนักธุรกิจนะครับหลายคนยึดติดกับความสำเร็จของธุรกิจเดิมหรือว่ายึดติดกับสูตรสำเร็จเดิมทำให้ตัวเองไม่ได้เริ่มบทใหม่สักทีบางคนเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่พอไม่ทันได้สังเกตว่าธุรกิจกำลังเป็นขาลงโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเรากอดรัดธุรกิจของเรามากเกินไปคิดว่าเราพยายามพยายามต่อสู้ไม่ถอยทำงานหนักแล้วจะดีขึ้นแต่คุณต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างสู้ไม่ถอยกับดันทุรังเพราะการดันทุรังอาจจะไม่ช่วยอะไรก็ได้นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้คุณตันเปลี่ยนธุรกิจไปตามกาลเวลาแล้วก็ทำให้คุณตันมีทุกวันนี้ได้และนี่แหละครับคือสรุปบทเรียนที่ผมได้จากคุณตันอิชิตันถ้าชอบความรู้ธุรกิจและข้อคิดดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆนอกห้องเรียน เอ็ม บี เอ ที่ผมจะเอามาสรุปให้ฟังแบบนี้ทุกวันและอย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับคุณและคุณจะได้กลับมาหามันเจอ